ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้แหม่มมาชมเอ่อเขื่อนลำปะทาวนะคะแต่ว่าก่อนที่จะไปชมขอมาทานข้าวก่อนนะคะที่ร้านอาหารนะคะริมเขื่อนลำปะทาวนะคะอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิค่ะเดี๋ยวเราลงไปตอนนี้นะคะแหม่มก็มาถึงที่ร้านอะสวนอาหารริมน้ำนะคะคุณผู้ชมน่าจะอยู่ใกล้ๆกับเขื่อนลำปะทาวหรือเปล่าอันนี้แหม่มก็ไม่แน่ใจนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปเลยดีกว่าเพราะว่าเราเพิ่งจะมาครั้งแรกนะคะคุณผู้ชมตอนนี้คือพี่นัทหิวมากนะคะอะไรหลุดเหรอพี่นัท
ไม่รู้อะไรหลุดมาเลย
มันเกี่ยวอะไรกับเรา
อ๋อของกระเป๋าตัวเอง
ของเขาร่วงอีกแล้วเหรอสวนอาหารริมน้ำยินดีต้อนรับโอ้โฮพี่นัทมีหลายเมนูมากๆเลยต้มยำไก่บ้านลาบต้มยำปลาบึกลาบต้มยำปลากดคังปลาเกล็ดหิมะนะคะเอาไปเดี๋ยวเราไปทานอาหารดีกว่าแล้วก็จะนั่งอยู่ตรงริมน้ำเลยนะคะ
พี่ที่คะ
สองค่ะเราไปนั่งตรงไหนดีวันนี้เราก็มาทานใกล้ๆกับเขื่อนเลยนะคะพี่นัทเอานู่นเลยไหมตรงไหนดีแดดร้อนเหรอตรงไหนดีตรงนี้ก็ได้เนาะอันนี้ริมน้ำอ๋ออันนี้จะร้อนไป
ร้อนไม่ไหวหรอก
ร้อนนะคะ
นี่คือเขื่อนลำ
สุดเขตแก้งคอที่ต่อว่าว้าววิวสวยมากนะคะคุณผู้ชมอ่าเดี๋ยวเรานั่งตรงนี้ก็ได้เนาะ
แวะมาใหม่นะคะ
อันนี้พี่นั่งตรงนี้ก็ได้ได้ค่ะ
นั่งตรงนี้ได้ไหมคะ เดี๋ยวรอสัก
เรานั่งตรงนี้ก็แล้วกันอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
เอ่อโซนเขื่อนล่างค่ะ เป็นน้ำจากเขื่อนลำปะทาว
อ๋อแล้วเขื่อนลำปะทาวอยู่ตรงไหนคะ
ไปอีกสี่กิโลค่ะ
ไปอีกสี่กิโลตรงนี้เป็นส่วนข้างล่างใช่ไหมคะ
เขื่อนล่าง
เขื่อนล่าง
ข้างบนมีอะไรบ้างครับ
มีเป็นแอ่งค่ะ แล้วก็มีร้านอาหาร
เป็นแอ่ง อาเดี๋ยวเราทานตรงนี้ก่อนก็แล้วกันตรงนี้เขาเรียกว่าเขื่อนล่างนะคะเขื่อนล่างจะมีเขื่อนลำปะทาวอยู่อีกส่วนข้างบนก็คืออีกสี่กิโลแล้วก็จะมีร้านอาหารด้วย
มองหินขาว
ค่ะ
รับน้ำแข็งไหมคะ
น้ำแข็งเอาไหมไม่เอาเนาะไม่เอาดีกว่าเอาน้ำธรรมดาเดี๋ยวกินข้าวก่อนไหนมอหินขาวตอนนี้เดี๋ยวเราทานอาหารก่อนนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าเราหิวมากๆเลยนะคะตอนนี้เดี๋ยวดูเมนูก่อนนะคะสั่งข้าวก่อนนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าตอนนี้หิวมากนะคะหรือว่าจะกินอาหารเอ่อ คนละจาน หรือว่าจะกินข้าวเปล่า แล้วก็ไข่ ไข่เจียวกุ้งสับ แล้วก็ข้าวสวย อันนี้เขาเป็นกับข้าวหรือว่ายังไง ผัด อันนี้เป็นผัด อันนี้เป็นผัด น่าจะเป็นกับข้าวนะคะ น่าจะเป็นกับข้าว เอา เอาอะไรแบบว่า กะเพรา ผัดผักรวมมิตร กะ ผัดกะหล่ำผัดน้ำปลา คะน้าน้ำมันหอย ปลานิล ปีกไก่ทอดไม่เอาแล้ว เพราะเรากินไก่กับอันนั้นละ ข้าวผัดรวม ข้าวผัดนี่ อ่ะ อันนี้เป็นอาหารตามสั่ง พี่นัทเอาข้าวผัดไหมล่ะ ข้าวผัด ข้าวผัดรวมจานเล็ก หกสิบ เราก็ไม่ต้องสั่งข้าว ข้าวสวย นี่เราก็ไม่ต้องสั่งข้าวสวยโถ สั่งเป็นแบบนี้เลยไหม เป็นคนละจานน่ะ แล้วก็กินกับไข่เจียว ถ้า ถ้าเราสั่งข้าวสวยโถ เราก็ต้องสั่งกับข้าวต่างหากไง ใช่ไหมล่ะ ไหนดูไอ้ต้มยำหน่อย ปลานิลนึ่งมะนาว สองร้อยห้าสิบ ปลานิลนึ่งมะนาว ปลานิลนึ่งแจ่วผักอันนี้ไม่ใช่
อ๋อแค่ปลาไม่เอา
ปลากินแล้ว ยำรวมมิตร ยำทะเลยำก็ไม่กินตอนนี้ ต้มยำอ่ะ เขามีต้มยำนี่ไงต้มยำไหม
เอานี่ดีกว่าเออ เอาข้าว
ต้มยำปลานิล
เอาข้าวกะเพรากะเพราหมูกรอบ
กะเพราหมูกรอบ เขามีไหมล่ะ งั้นก็ไม่เอาข้าวสวยนะ
ไม่เอา กินกินธรรมดาก่อนก็ได้
กะเพราหมูกรอบ อ่า กะเพราหมูกรอบ มีไหมอะ ไม่รู้อะ จานเล็ก กะเพราหมูกรอบจานเล็ก หนึ่ง แล้วก็เอากะเพราหมูกรอบแล้วใช่ไหม
ห้องน้ำอยู่ไกลไหมคะ
นี่ไง อ่า แล้วก็ข้าวผัด ข้าวผัด ข้าวผัดอะไรเนี่ย ข้าวผัด หมู
อืมเอาเอากะเพราหมูกรอบมากินกับนี่ไง
ข้าวผัดหมูจานเล็กหนึ่งอะ พี่นัทเรียกน้องมารับออเดอร์ด้วย หนึ่ง คุณผู้ชมคะ เราสั่งแค่นี้นะ เพราะเราหิวมากเลย ตอนนี้เราได้ข้าวมาแล้วนะคะ คุณผู้ชม แบมจะสั่งเป็นโอ้โหเยอะมาก เดี๋ยวต้องแบ่งพี่นัททานแล้วด้วย อ่ะ พี่นัทบีบมะนาวให้หน่อย ไม่ต้องเยอะนะคะ เดี๋ยวเปรี้ยว แล้วก็ของพี่นัทจะเป็นกะเพราจานใหญ่ พี่นัทไปล้างมือนะคะ
อืมยัง
ฮะ ไปล้างมือเดี๋ยวมันเปรี้ยวไง เอาทิชชู่เช็ดก่อน เขาสั่งเป็นกะเพรานะคะ คุณผู้ชม แต่ว่าเรากำลังรอ เรากำลังรอไข่เจียวกุ้งสับอยู่นะคะ ตอนนี้พี่นัทก็นั่งทานอยู่ข้างๆริมเขื่อนลำปะทาว แต่เขาบอกว่าตรงนี้จะเป็นตอนล่างนะคะ แล้วแหม่มก็สั่งเป็นข้าวผัดมา อร่อยไหมคะ เป็นไงบ้าง ได้ไหมคะ เผ็ดไปไหม
ปิดแล้วใช่ไหมคะ
อืม เป็นกุ้งนะคะ อืม หอมมากเลย เป็นไข่เจียวกุ้งสับค่ะ
เรากินได้หมดเพราะว่าหิวข้าวอะ
หือ
กินได้หมดเลยเพราะว่าหิวข้าว
อืม กินได้หมดเลยใช่ไหม แหม่มสั่งเป็นข้าวผัด หมู ขอบคุณค่ะ ทำไมตอนที่ไม่ได้อยู่บ้านน่ะ ต้องอยากกินไข่เจียวว่าเปล่า เราอยู่บ้านเนี่ยไข่เจียวก็เบื่อแล้ว อะไรอย่างเงี้ยเนาะ อืม อันนี้เป็นไข่อะไรกุ้งเหรอ? กะเพรา เอ๊ย ไข่ ไข่เจียวกุ้งสับ อืม อร่อยค่ะ ถ่ายวิวเขื่อนลำปะทาวตอนล่างให้คุณผู้ชมได้ชมนะคะ ไข่อร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ คุณผู้ชมขอบคุณมากๆค่ะ ตอนนี้จะเป็นบรรยากาศของสวนอาหารริมน้ำ ใกล้ๆกับเขื่อนลำปะทาวนะคะ บรรยากาศโดยรอบนะคะ นี้ ตอนนี้เหลือเราโต๊ะเดียวแล้ว เขาอิ่มกันหมดแล้ว เดี๋ยวเจอกันหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ